สวัสดีค่ะ เฟิร์นเซลมินิหาดใหญ่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ Pride Month เดือนมิถุนายนนะคะ เฟิร์นได้มีโอกาสนำรถทดลองขับไฟฟ้านะคะ มาให้ทุกคนได้ลองกัน แล้วก็วันนี้นะคะ เฟิร์นจะพาทุกคนเนี่ยไปดูสถานีชาร์จในหาดใหญ่กันค่ะว่ามีที่ไหนบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวที่แรกที่เราจะไปจะเป็นเซ็นทรัลนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดู สถานีชาร์จที่อยู่ในเซ็นทรัลกันค่ะ ก็เราหลุดจากตรงที่รับบัตรมาแล้วนะคะ เราก็เข้ามาที่ตรงส่วนของลานจอดรถชั้น G เลยนะคะ แล้วก็เข้ามาตรงด้านเส้นทางด้านในนะคะ ช่องนี้เลย แล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ จากนั้นเราก็ตรงยาวไปนะคะ ที่ล็อกที่2นะคะ เดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งของหาดใหญ่นะคะ ก็คือเซ็นทรัลหาดใหญ่นั่นเองนะคะ โดยเราสามารถนำน้องมินิของเรานะคะ มาชาร์จได้โดยที่ตัวชาร์จเนี้ยค่ะ จะเป็นการชาร์จแบบ AC นะคะ เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยค่ะ สถานีต่อไปนะคะก็จะเป็นห้างไดอาน่านะคะ เป็นห้างที่อยู่มานานมากอะ
อยู่มานานมาก
หาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันอยู่ตรงไหนค่ะ เราก็เข้ามาในตัวของอาคารจอดรถตรงนี้นะคะ แล้วก็แลกบัตรเสร็จปุ๊บ ขึ้นมาเลี้ยวขวาค่ะ เลี้ยวขวามาก็จะเจอเลยนะคะสำหรับสถานีชาร์จ ตอนนี้เราก็จะอยู่ที่ห้างไดอาน่ากันนะคะ ก็จะมีสถานีชาร์จอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ชั้น GA นะคะ ก็จะมี2ช่องให้ชาร์จแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวสถานีต่อไปที่เราจะไปนะคะ จะเป็นปั๊มน้ำมันบางจากนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปเลยค่ะ
อะไรอ่ะพูดเลย
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ปั๊มน้ำมันบางจากนะคะ จะอยู่ตรง แยกคอนโดพลัสเขต 8 นะคะ ตู้ชาร์จจะอยู่ด้านในเลยค่ะ สำหรับสถานีชาร์จที่ 3 นะคะ จะอยู่ตรงแยกคอนโดพลัสเขต 8 นะคะ ก็จะเป็นสถานีชาร์จของ PEA แบบนี้เลยค่ะ ก็หลังจากออกจากปั๊มบางจากนะคะ เราก็ขับตรงไปได้เลยนะคะ เลยจากโรงเรียนยศนะคะ ก็จะเป็นปั๊มของปตทนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูกันค่ะ ต่อไปเราก็จะไปที่สถานีชาร์จตรงทางสนามบินนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สี่แยกสนามบินหรือว่าสี่แยกไทยวัสดุนั่นเองค่ะ ก็มาถึงแล้วนะคะ ตรงปั๊มปตท.ที่มีแท่นชาร์จนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับปั๊มปตท.ตรงเส้นทางสนามบินนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีจุดชาร์จเนี่ยหนึ่งเครื่องนะคะ โดยจะมีทั้งหมด 3 หัวนะคะ จะเป็น AC 1 หัวแล้วก็ DC 2 หัวค่ะ ค่ะก็มาที่สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตรงโชว์รูมของเรานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นโชว์รูมของมินิและ BM นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะมีด้วยกัน 4 หัวนะคะ ก็จะเป็น DC 2 หัว แล้วก็ AC 2 หัวค่ะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าที่เป็นลูกค้าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นมินิหรือ BM ก็ตามอะค่ะ สามารถเอารถเข้ามาชาร์จได้ฟรีเลยนะคะ ในส่วนของแคมเปญรถไฟฟ้าตอนนี้นะคะ ถือว่าเป็นแคมเปญที่ดีมากๆเลยนะคะ ในรอบปีก็จะมีดาวน์ 0% นะคะแล้วก็จะมีประกันชั้น 1 ฟรี 4 ปีค่ะ รวมถึง MSI 4 ปีไม่จำกัดระยะทาง แล้วก็รับประกันแบตเตอรี่ 8 ปี 100,000 กิโลด้วยค่ะสำหรับวันนี้เฟิร์นต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ